ครับ ก็มาถึงคิวนะครับ สาวแอ๋วสมาชิกแก๊งเพื่อนรู้ใจนะครับในทีมงานสปปลาวครับ มอบความสุขนี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปนี้ย่อยอาหารกันหน่อยครับ เรารอเขาลืมครับ สุนารีราชสีมาครับ โดยคุณแอ๋วครับ
ขอกินนารีเล่นน้ำเสียงให้อาจารย์ก่อนให้อาจารย์ก่อน อาจารย์จะร้อง ขอกินนารีเล่นน้ำให้อาจารย์ก่อน กินนารีเล่นน้ำไม่ได้ ให้อาจารย์ก่อน มาเสียงหน่อยกินนารีเล่นน้ำ กินนารีเล่นน้ำ ขอให้อาจารย์ก่อน ต่อเพลงนี้ได้ไหม
หลอกให้หลงหลอก